สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ขำ
ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีเหมือนเดิม
เมียนค่ะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
โอ้ขอบคุณค่ะ รู้แล้วบัดนี้นะเดี๋ยวรับงานมาให้เลย เสียดายเสียดายมากเขาไปทำที่อื่นอะมัน
ทำที่ดีแล้ว
ฮะ
นานๆค่อยมาทีต้องมาบ่อย
ค่ะ เอาลาดอยู่นี่บ่
เออโอ้มีแต่คน
ทำไมนานๆมาทีทำไม
แล้วแต่สะดวกมันหลวมนะ
ก็หา ฮะ
ได้อยู่ครับ มาบ่อยๆได้เลย
อืมค่ะ
ว่า
นี่เป็นอา
อันนี้มีอยู่200กว่าแผ่นประมาณ230กว่าแผ่น
ค่ะได้ได้ค่ะ
หนูก็ลอกติดได้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
เพื่อนเฮาก็ไปติดอันนี้แล้วมื้ออื่นก่อน
ใช่
ไม่อื่นจริงไหมเราจะติดวันนี้เลย
เอาไป
นี่
อ๋อติดอยู่เฮือนน่ะก็ติดได้
ลอกติดได้เลย ก็เป็นกระดาษพีพี
เฮาติดมื้อนี้เฮาก็สิติดหลายอัน แต่ว่าสิไปพุ่นบ่
ไอ้พวกไม่ได้โอนใช่ไหม
มา
โอนได้ไหมหนูโอนได้ไหมโอนตังค์ได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้โอนได้โอนได้
กระบอกคั่ว อันนี้ว่าเรียกว่ากระบอกคั่ว มาที่ไหน
โอ้ไม่กระบอกโคห้าวเนี่ยเพราะว่าของไทยบ้านกเกาะเพื่อนอันนั้นให้ไง คนที่อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวนะอันที่นิดส่งมาให้อาจารย์นั่นน่ะ
ใช่ใช่7 คน
เจ็ดคนคนที่เจ็ดใช่ไหมเพิ่มอ่ะ
ใช่ก็มีก็ดูอยู่แล้วมีจะเอาเลย
ค่ะโอเคค่ะสวย
ประมาณนี้
เห็นไหมคะ FC
งามอยู่มันงาม
ค่ะเรียบร้อยนะคะ สั่งได้ดังใจเลยโอ้โหสุดยอดนะคะ อาจารย์ค่ะ
มามา
เอาตัวนี้บอกสติ๊กเกอร์มาเอาเด้อ
มาด่วนมาด่วนเข้มด่วน
มาดู งานด่วนนะคะอาจารย์สุดยอดโอเคนะคะของฝากมาปู่ปาริจิตจากแม่สาครมาดูสุดยอดเลยค่ะ อันนี้มัน อ๋ออันนี้มันอาจารย์ทำให้เลย
ไดคันไปหมดแล้วครับหนูไปก็หนูติดเลย
โอ้โห ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ทำไม ทำไมไม่ทำเป็นสีล่ะ
ไม่เอาสีก็สีอื่นไม่เอาสีนั้นสีแดงนะไม่เอาไม่เป็นไรอันนี้เราโอแล้ว
อืม ก็ออเดอร์ตามนั้นเนาะ
บอก
ค่ะ
เออ
เธออันอามาสีนี่บอก
อืม อืม
เฮ็ดงานตามออเดอร์เนาะ
น่าจะเอาเป็นสีฟ้าสีอะไร มัน
ไม่ใช่
อันนี้มันอ่านไม่เห็น
ด่วนเข้มด่วนนะคะ
ว่าเป็น
ประมาณนี้
มันเดี๋ยวมันอ่านมันบ่ค่อย
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
เพราะว่าเข้าใจว่างานรีบต้องเฮ็ดประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่างครับทำงานอยู่นะครับก็
ค่ะ
จะเอามือเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะนี่ก็มาตาม
เราก็บ่ได้เว้าหยังเราก็บ่ได้เว้าหยังเราหักเว้าว่าสิเอาไผ
กล่องหนึ่งมีเท่าไหร่นะเราเนี่ย
12ชิ้น กล่องมี12ชิ้น
เราต้องเอาสี่หรือเอาขนมอย่างอื่นได้ไหม
แล้วแต่
สมกันก็ได้เนาะ
เอาอะไรก็ได้
อืม 9 3 27
รสกล้วย อันนี้รสมะพร้าว
เอานั่นแหละเอาผสมกันก็ได้ เอาสี่กล่องกล่องเท่าไหร่นะกล่องเท่าไหร่นะ
กล่อง55 บาท
อืม โอเค อะไรเนี่ย อันนี้กี่อัน เอาเลยค่ะนะเอาลงมาเลย เอาสองค่ะ
เอาสี่กล่อง
เอาสี่กล่องเลยค่ะ เอาสี่กล่องค่ะ เนาะนี่จะใส่9 3 27ค่ะสี่กล่องเนาะ
เอารสนี้ด้วย
อืมค่ะ โอเค รสนี้ก็เอาไหมรสอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันโอ้เฮาก็บ่ได้เอากระเตาะมา
สตรอเบอรี่
เอากระเตาะบ่เดี๋ยวดิบได้มาแล้วได้มาแล้วคุณน้าเอาเลย โอเค ใส่บาตรพรุ่งนี้
นมดิฟัง
เอานมเนาะทีนี้ น้าจะเอา9 3 7 9 4เท่าไหร่36เหรอ24
แซ่บนะ
อันหนึ่งมันมี48ใช่ไหม
อันนี้มัน12ชิ้น
12 12 3 3 12 4เป็น48เหรอ9 3 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 3โอ้พอพอ
เอาอันนี้กินนะ
เอาได้
เผือก
นม นมเอา เอาเล็กแต่ซอยหก
ยาว
ตาล1%
เอาเราจะเอานมอันนี้กับนมเปรี้ยวไปอย่างละอัน เอาไหมหรือเอาอันใหญ่ไปเลยอันเดียว
เอาใส่
พระขั้นจะชานแบบไหนอะ
กัดอันของเด็กน้อยอันนั้นนะต้องเอาแบบนี้
เอาแบบไหนของพระเอาแบบนี้ไหนเอาแบบนี้บอก
เอาแบบ
เอาใหญ่ๆเลยนะ
เปรี้ยวก็ได้เอาตามีก็ได้แล้วแต่
เอาอันนี้ได้ไหมเล็กกระซอย
ก็ได้
เอาเล็กกระซอยหกไม่เอาตัวนี้ได้ไหม
ได้เอาตัวนั้นก็ได้
อืม
เอารุ่นหน่อยก็นี้ได้ มีหน่อยบ่เออตัวนี้แหละรุ่นหน่อยก็ได้
1 6 12 24 24แล้วก็ โอเค ประมาณนี้
เบิ่งคนนะ
โอ้ขอโทษเอาสวัสดีค่ะคุณครู
ครับครับ
เจ้านายถอยไปถอยไปตาม
ปะเรา พอแล้วมั้งนมกับอันนี้แล้วก็
ถุง
น้ำนี่เราเอาแบบน้ำมานะไม่ต้องใส่แล้วมั้งเนาะเราหยาน้ำมันก็ได้ปะ
เออน้ำ
หรือยังไง แล้วขนมมันเป็นข้าวต้มน้ำมันเป็นนมกับอันนี้มาค่ะมาดูว่าเราตามหาอะไรอีกนะคะ ค่ะ ของใส่บาตรนะคะ ก็จะเตรียมให้คุณแม่นะคะ ราตรีด้วยแล้วก็พี่กบด้วยนะคะ ค่ะ
จะแพง
หืม
จะแพง
อยากได้ถุงรุ่นไหนนะถุงใส่รุ่นไหน ใส่ไม่เยอะแล้วข้าวต้มเนาะขนมเอารุ่นนี้ไหมประมาณ เอาสียาวๆนี่เนาะเอาที่มันยาวๆนะแบบนี้ได้ไหมหรือมันน้อยไป
พี่ตัวนี้อ่ะ
เอ้า เหรอ
มันพับได้
มันพับเหรอ
ไปนุ่งใส่นั่นนั่นไปใส่น้ำใหม่เลย
เอ้ามันไม่ใหญ่เหรอ
ไง
มันใหญ่เหรอเอาแบบนี้เหรอ
อันนี้ก็งามแล้วล่ะ
เออเอาก็เอา
ใส่กันอยากได้รุ่นยาว
มันใหญ่นะ
บ่ใหญ่ขนาดนั้น
เอาสักนี้บ่
เดี๋ยวอันนี้นะมันสิยาวอันนี้นะ
มันใส่ได้ไหม
7 คูณ 11ใส่ได้ มันสิยาวตัวนี้
เหรอ
ตัวนี้มันสิมนทนอันนี้
เออเอาตัวนี้แล้วก็อันนี้มันเป็นพับเลยมันโค้งมาอย่างซีนะมันใหญ่นะ
บ่ เออมันโค้งมันใหญ่
เอาตัวนี้ตัวนี้
คันอยากได้ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันตัวนี้ก็บ่ได้สั้นดี
ได้แล้วนะคะ ค่ะเอามาม่าเพิ่มเนาะ เอามาม่าเพิ่มก็ได้นะ
เอาสองห่อ
เอาให้มันได้27ไงทั้งหมดอะ
อันนี้นะจะห่อนี่
10 20เอาลองเอา3ให้มันได้27 9 3 27แล้วยังจะไปใส่บาตรด้วยไหมล่ะถ้าเอาก็เอา
พอตรงนี้เอาใส่อยู่
เลย ได้แล้วนะคะ ครบเนาะ ลูกสเตปเปิลเราเอาไป
เออไปเอาไปให้มัน
พอไหมมันมีมาม่ามีข้าวต้มแล้วก็มีนม แล้วก็มียูโรพอไหมอันนี้มันไม่พอเนาะอันน้อย
มันโตหน่อยบ่นี่ไปเอาตัวเอ้ยเบาเนาะ
น้อย เออนี่ไปเอาก็ได้ นี่ไปเอาก็ได้
ไป เยี่ยมไป
เอาตัวใหญ่ๆเนาะ
เออไป
อันนี้มันไม่พับเหรอมันไม่ได้พับ
บ่บ่พับมันเป็นแนวไปเอาตัวเอ้ยเบา
มันไม่พับอ๋อเอาตัวใหญ่ๆเนาะค่ะอันนี้มันใส่ไม่ได้เพราะว่าของเยอะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปเอานะคะ กลับไปเอาตัวใหญ่ดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นรุ่น เอาตัวใหญ่เนาะ ตัวนี้เนาะ มันพับไหมอันนี้พับอยู่ โอเค รุ่นนี้เนาะค่ะ ไปดีกว่า ค่ะวันนี้มาภารกิจนะคะเรา จะเสร็จแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เหนื่อยมากนะคะแต่ว่าก็ ยินดีแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เราเป็นส่วนเล็กๆนะคะ ค่ะเนาะ เดี๋ยวช่วยจัดงานองค์ปู่ของเราออกมาได้สวยงามนะคะ เนาะนี่ก็
แปลวนี่
ค่ะดีใจนะคะกับกลุ่มแม่บ้านเนาะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ นี่ใช้ซื้อของซ้ายก่อน เอาทำไมไม่เอาเป็นกล่องใหญ่ๆเลย มันบ่ถูกบ่
มัน
มันถูกเท่ากัน
กล่องเท่าไหร่
เอากล่องหนึ่งเลย
กล่องมันสิ24อัน 200กว่าบาท
อืมเอาเลย เออเอาเลย เอาเป็นกล่องเลย อืม อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้อันเดียว แยกแค่ใส่จะได้ชัวร์ ฮะ จ้า อันนี้จะแยกใส่ถุงเฉยๆแต่ว่าคิดรวม
เอ้ยไอ้บัวมาถ้า
เอ้าทำไมไม่เอาขวดใหญ่ มีเยอะมันคุ้มค่ากับกันไหมเอาขวดใหญ่ไปเลยค่ะนะ
เฮ้ยไอ้บัวมาเห็นว่าบัวปากกระยางเยอะแล้ววะ
เอาใส่กันเลย เออไม่เป็นไร
เอามาเมื่อก่อนเนี่ย
มีค่ะ 0621749325
ลุกแล้วมีสามมันแม่อันเดียวเนี่ย
อ๋อเขียนก็ได้อยู่เนี่ย อันละ10ใช่ไหม10 30 9 3 27 ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ